สวัสดีจ้า มาตามมาลุ้นฮานอยของวันที่ 4 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 3 ก่อนเนาะจ้ะ เฉพาะกิจเพิ่นออก 701 กับ 27 01 แม่มิลาไปเข้าอยู่เฉพาะกิจเด้อจ้ะเด้อ ตัวชอบ 0 หลัก 10 มา อันมาเข้าอยู่พี้เนาะพี่น้อง 27 บ่เข้า กาชาด 418 กับ 44 18 มันลาเป็น 81 ตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าก็บ่นับเอาดอกเนาะ เอาสามน้อยก็พอ พิเศษปกติและ VIP ก็พอเนาะพี่น้อง หลายๆ มันเมื่อย เมื่อยแล่นนำเนาะ พิเศษ 183 กับ 96 ว่าซั่น เต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ ปกติไปเข้าอยู่พิเศษเต็มๆ จุดนี้ชนกันอยู่แบบนี้ เข้าตรงนี้ก็ได้กินขนมเนาะจ้ะเนาะ เข้าวิ่งรูดที่ 8 จ้ะ 96 บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ปกติ 369 กับ 16 ว่าซั่น 16 แม่ลาเป็น 61 ตรงนี้พี่น้อง ของแม่ลาเป็น 61 ของเพิ่นออก 16 96 บ่เข้าเนาะ บ่มี VIP 892 กับ 38 ว่าซั่น 92 ของแม่มิลาบ่มี น่าจะเป็นนี่เนาะ น่าจะเป็น 82 ให้เฮาแน่พี่น้อง เป็น 38 ตรงนี้คือเก่านี่ นี่น่าจะเป็น 82 แน่ ปัดมา 892 ไปว่า นี่ ของเพิ่นเป็น 38 ของแม่มิลาเป็น 83 ตรงนี้แล้วแต่เด้อ เป็น 83 ชนกันอยู่แบบนี้ เข้าเต็มๆ แล้วแต่เนาะ เขาวิ่งรูดที่ 8 เขาวิ่งรูดที่ 2 ตรงนี้ งามอยู่ แต่ว่าน่าจะเป็น 82 ตรงนี้เฮาแน่ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบัดมา 892 พันนะ เอา ลุ้นต่อของวันที่ 4 กันจ้า ลาวสตาร์ลงให้เด้อจ้าพี่น้อง ลาวสตาร์แม่มิลาลงให้แล้ว เข้าไปชมเบิ่ง ยากกะสิสายแน่เนาะพี่น้อง เว้าเรื่องแม่อีมิลาคือเว้าแต่เรื่องยาก ยากอีหลีเด้อพี่น้อง ยากทุกวันล่ะ แม่มิลา ไปสามน้อยก็พอเนาะจ้ะเนาะ พิเศษปกติและ VIP ก็พอ ไปหลายน้อยหลายมันเมื่อย หลัก 10 ได้ 5 ได้ 0 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 1 ได้ 3 ได้ 4 เอ้ย ได้ 6 ออกไปโทษที 51 53 เลขติด 5 01 03 01 03 ชอบเลข 0 เป็นหลัก 10 แต่ว่าเลขเบิ้ลมาอยู่ไกลๆ อยู่เทิงพุ้นเนาะ เลขเบิ้ลมาอยู่กาชาดอยู่เฉพาะกิจละพี่น้อง อยู่กาชาดเพิ่นเนาะ เลข 44 03 วิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ 5 กับ 1 ผมจะลืมพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกตรงนี้ ลืมไว้ วิ่งรูดได้ที่ 5 ที่ 0 ที่ 3 ที่ 1 4 ตัวหน้าวิ่งรูดได้ บางทีออกแบบนี้ แบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ของวันที่ 3 กับเข้าตรงน้อยเด้อจ้ะเด้อ ของ VIP จะเข้าอยู่ อยู่จุดนี้ล่ะ อยู่ 92 29 นี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้ะเนาะ หลักสิบหลักหน่วย สูตรนี้เฮ็ดมาแต่ พ.ศ. 58 เด้อจ้ะเด้อ ตะกี้ พ.ศ. 58 แม่มิลาก็เฮ็ดสูตรแบบนี้ แต่ว่าเฮ็ดสูตรรัฐบาลเนาะ เข้าทีละ 10 งวดติดก็มี แล้วก็เข้าเรื่อย เข้าตลอดละพี่น้อง สำหรับรัฐบาลหมายถึงสูตรแม่มิลาคำนวณอยู่นี่เนาะ เข้ามาแต่ พ.ศ. 58 เข้ามาเรื่อยๆ แม่มิลาตะกี้บ่เฮ็ดคลิปแม่นบ่ล่ะพี่น้อง พอแม่มิลาก็มาเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดฮานอย พิเศษ ปกติ VIP หลักสิบหลักหน่วยสำหรับพี่น้องเข้ามาชมใหม่ ตรงนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ ปกติได้ 5 ได้ 1 ได้ 7 ว่าซั่น ได้ 5 ได้ 1 ได้ 7 สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ล่ะพี่น้อง 890 ผู้เฮ็ดคือบ่ซื้อวะ ซื้อบ่เป็น <laughs> ซื้อบ่เป็นอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตั๋วพี่น้องเด้อ แม่มิลาซื้อบ่เป็น พี่น้องเกาหลี พี่น้องไต้หวันเนาะ มือหนักกะจัดหนัก หลักสิบชนได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 3 ได้ 4 ได้ 5 สำหรับจุดนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบน จุดนี้ก็บ่พลาดดอกพี่น้อง คือซื้อบ่เป็นวะนะ พ่อธงชัยก็ว่าแม่อีมิลาคือซื้อบ่เป็นวะ หยังว่าคนมันปึกเนาะ นั่งเขียนที่เขียนเป็นอยู่เด้ สิมาซื้อ จะไปซื้อไสแล้ว ว่าแม่นลอตเตอรี่เนาะ งวดที่แล้วแล่นหาลอตเตอรี่ 1991 จนเลขออกพุ้นละพี่น้อง มักแฮง ลูกฝันแม่นเนาะ 11 บ่แม่นฝันแล้ว เลขออกแล้วก็มาเว้าว่าแม่อีมิลา โอ้ย บอกทุกคนล่ะที่ไลน์มาเนาะพี่น้อง ได้เต็มๆ 4619 เลขทะเบียนรถ รถมาชนทะเบียน เว้าแล้วเว้าอีกมันปวดหลาย มื้อเลขออกเต้นโด่งๆ อยู่ ดีใจแฮง เอา 11 มาจากพิเศษเด้อ จะได้ไปได้ถูกหน่อย 11 มาจาก VIP ชนกันอยู่แบบนี้ มาวางไว้แบบนี้ นี่ ชนกันอยู่แบบนี้ แบบนี้ มาวางไว้แบบนี้ 111 จากจุดนี้ 11 จากจุดนี้ 55 เนาะจ้ะเนาะ 55 จากจุดนี้ว่าซั่น ไปได้ถูกหน่อย ถ้าเลข 0 มาหลักสิบ มันจะมาเลขเบิ้ล ถ้าเลขเบิ้ลมา มันจะมาเลข 0 หลักสิบ เอา เว้าหลายก็หลายนาที ฟังนั่นแล้วนั่นจบ นั่นได้ไปซื้อเนาะพี่น้อง แม่มิลาเอาลาวสตาร์ลงไปแล้ว วันนี้ก็ฮานอยลง แม่มิลาจะเอาลาวพัฒนาลงให้เด้อจ้ะเด้อ ขอเฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป จุดนี้จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสิน ทุกงวดทุกมื้อ ถึงสิเว้นมาเป็นสิบๆ งวด โอ้ เป็นสิบๆ วันหรือ 20 วัน เป็นเท่าใดก็ซ่าง ถึงสิเข้าทุกมื้อก็ซ่าง ถ้าเว้นวันหนึ่งมื้อรุ่นมันก็เข้าคือเก่า จุดนี้ชอบตัวใดก็จัดไปพี่น้อง ติดเลข 5 ไว้เนาะ นี่ชนกันอยู่แบบนี้ เอามาวางไว้แบบนี้ เอามาวางไว้แบบนี้ มันสิไปไสเนาะ แม่นบ่ ประมาณนี้จ้า รวยๆ ทุกมื้อ สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า